สบายดีสบายดีช่วงบ่ายพี่น้อง หลายคนหลายคนก็สิว่าบ่เห็นเด็กน้อยมื้อนี้ บ่าวหมีมาก็บ่เห็นเขาไป เขาไปแต่เช้าพุ่นไปตัดพืนลงเต่าอยู่หน้าอันพ่อน้องเมยหม่องที เคยไปหาเห็ด พากันไปจนเบิด น้องทำซิมอนพรไซ รถสองคัน รถไถ ไปตัดพืนลงเต่า ถือเข่าไปกินพร้อมจนว่าค่ำยังได้มา บ่แม่นนอนรับแล้วบ่ทำ
สบายดีป้าลุง
ซิมอนพอใช้ได้กระป๋อมจักโตเหรอ
ลายโต ลายโตลายโต
ตามไปเบิ่ง เอาพื้นลงอันไว้เตา เอามาอันลงทานพี่น้องจ๋ามาเผาถ่าน ป้าโทไม้ยังนี่นะ
ไม่บกจ้า
ไม้โบกพอมือก้อนนะเพิ่นอันไปเลื่อยไม้ เลื่อยไม้แป้นเถียงอยู่พุ่นแหละ เอาเลื่อยไม้โบก ก็เลยเอางานมาลงลงลงถ่านเผาถ่าน โพดโพดนะสัว บ่พาเนาะบ่ บ่ยอมลงอีกต่างหาก ไปค้นไม้ซอยเขาเด้อเมย นี่แหละ
ไม่
อันนี้จะเป็นเต่าเผาถ่าน
ไม่มันลุกรถนะเคยมา
ลงเทื่อหนึ่งก็ได้ประมาณเจ็ดแปดสอบแล้วแต่ แล้วแต่ เฮายัดแหนนเนาะถ้ายัดแหนนกับบางเทื่อก็ได้สิบกระสอบ ไม้ที่ลงอันนี้จะเป็นไม้น่าจะเป็นไม้หังเนาะไม้จิกไม้หังนี่คือเป็นถ่านที่แบบดีดีพี่น้อง มันเป็นไม้ที่แข็งไม้แก่น
สบายดีสบายดี
โอ้ย พากันไปเลาะปงเลาะป่าพี่น้องสังเกตเบิ่ง ปกติเนี่ยถ้าไปธรรมดานี่ ซิมอนพอใจเขาบ่ไปนำ ถ้าว่าไปยิงนกยิงหนูยิงกระป๋อมนี่เขาไป มาเบิ่งว่าสิได้นกได้หนูได้กระป๋อมจักโต ถืออัน หนังสติ๊กไปหนังสติ๊กมัน อย่าพาเอาเมื่อขนพื้นลงก่อน ประเภทอ่าลงเต่านี่พี่น้องถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนเนี่ย มันสิเป็นถ่านบ่ค่อยใช้งานบ่ค่อยดีดอกมันเป็นขี้เถ้ามันมันบ่เฮืองบ่แดงสิ ถ้าเป็นประเภทไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันเป็นถ่านดี พอพอ
นับเบิ้ง
มาทำดังบ่เห็นเกิดบ่บอล
อ้าวจักเลยเขาบ่ได้เบิ่งบ่ได้ช่อง
เอาเกิบไปเหียนะ
เธอพูดอ้าวเฮียจริงหนึ่ง
เกิบเฮ้ยมาบ่จอดยิงกระป๋อมมันออกมาวิทย์
ได้รู้นี่ นั่งก็ได้หักเกิดเหี้ยอะไรเนี่ย
จะไปเล่นแบบนี้
ลามถึกใจ ถึกใจเสื้อเกือบลุ่งไว้ถึกใจสักเนี่ยเนี่ย
โอ้ยร้านเชือกเกิบ
โอ้ย
เกือบลุ่งเฮียเก็บเกือบลุ่งถึกใจจะ
อันให้เขาพิดกันก่อนซิมอน เออผัวยายรุ่นกำลังได้ยายรุ่นอยู่เฮ็ดเกิบเฮีย
ครบรอบ
ที่ใดได้ซิมอนเสื่องไว้
นี่เอาไปโจ๊กใช่นี่หลายๆโตได้นี่นี่
ไปใช้จอกกินน้ำนะให้กินนะ
นี่ทงตัวนี้
ป๋าได้กระป๋อมลายอยู่บ่ซิมอน
นี่หัวทิพย์เทละจ้า
ฮะ
เอาใช้ทางนั่นซิมอน
ใช่ทาง
มาถอกใส่ทางนะ
มาเทคอยเบิ่งดู
อืมเทเบิ่งกันนะ
มาจอกกินน้ำนะ
มักคักว่าพื้นไปหายิงนกยิงหนูยิงกระป๋อม อยู่พี่กับแต่ละมือถ้ามือใดเขาบ่หามาหาบ่หมีแสดงว่าเขาไปหายิงกระป๋อมเด้ เขาอยู่แต่กับป่ากับธรรมชาติ
เอาหน่อยเอา
อย่าพาว อะคนลงคนลงพื้น
เก็บพูดบ่ทันออกมาแต่ป้า
อะ
มาชิมอนแต่ออกมาวิทย์มองอัน วิกกบกขัดน้อยเดียว
คือแม่ทางบ่ทันได้ขึ้นโลด
เอาบ่ทันขึ้น
เอามา
เขาย่างก้อนรถเด้
เออ ใช่
พากันไปเบิดมือพี่น้องจนว่าค่ำ
ย่างก็ฮอดโชคทางโชค
ไม่น่าพ่อน้องเมยน่ะ ไม่หลายมีแต่ป่าพี่น้อง
พักเฮียแล้วนะเนี่ยนะ
เออเก็บ
ป่าหลายมีแต่ป่าเห็ด
พักสิมาหมกกระป๋อม
ที่นาน่ะบ่ได้มีอันทุ่งนามีแต่ป่า มองไปหาเห็ด
หิวเข่าหิวเข่าก็อดเอากินหมกกระป๋อม
หิวข้าวหิวน้ำไปในแม่เมื่อน้ำเย็นโลอยู่เดียงนะ
ออกเบิ้ง
อันนี้จะเป็นไม้บกเนาะเอามาลงถ่านก็เป็นไม้แข็งพอสมควรก็ค่อนข้างดีอยู่ไม้บก ถ้าเป็นไม้กุง หรือไม้เหมือดไม้เนื้ออ่อนนี่ หรือไม้ย่างสินะเขาเจ้าบ่ค่อยนิยมมาเฮ็ดถ่านเด้ เผาถ่านแล้วเวลาเอาไปใช้แล้วมันเป็นขี้เถ้า มันบ่เฮือง
นี่ยอลงนี่
นะ อันนี้จะเป็นต้นกุ่งพี่น้องนี่ใบใหญ่ ถ้าเป็นไม้จิกไม้หั่งนี่ถ่านดี นี่อันนี้จะเป็นไม้จิก
เป็นไม้บกล้วนๆแกงก็ไม่จิก
แรงพี่น้องเยื่อชะติงกระจนบริปัก
เอาป้าลงปัด
เบิ่งแน่
ยังบ่
อันนี้จะเป็นเตาเผาถ่านนะจ๊ะ
บอกควรบ่ทัน
ปั้นเองเด้
ยา มันบ่ติดอย่าไปอัดมัน
เออคันอาแต่มันอันน่ะควรมันออกอันนั้นน่ะมันติดไว้
ปั้นเองแต่ว่ามันมัน
มันปล่อยควันทางนี้มันติดไว้ไหน
มันติดแล้วเนี่ย
นะ
เนี่ยมันคือแดงเฮืองเลยจ้ะ
เต่าจนสิแตก
นี่ถ้าเอานี้ออกแล้วแบบควรมันติดสูดแล้วก็ปลาอันนั้นโลดแหละ
มุงหลังคาย่านฝนอันตกห้ามแล้วยามมันเปื่อยมันลุมันทะลุ มันถล่ม แต่เฮ็ดเผาถ่านนี่ไม้ใหญ่ส่ำใดมันก็ลงได้ขอเพียงแต่หลุมเต่าเนาะ ซ้ำมัน ซ้ำถังนี่ก็ลงได้ มันก็ยากกับตอนเอาลงแหละแต่พอเผาถ่านแล้วมันก็ มันก็เบาแล้วมันก็แตกออกจากกัน นี่ไม้ซ้ำเนี่ยกำลังดีเนาะเผาถ่านเวลาเฮาดังเฮาหักเปาะเปาะเปาะ เพิ่นว่าราคาถ่านทางไทยน่ะ แพงช่วงนี้ขึ้นราคาแต่อยู่บ้านบ่มีพี่น้อง กระสอบใหญ่น่ะกระสอบละเก้าสิบบาทกระสอบละร้อยสูงสุดก็ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าไม้ติ้วนี่ก็เป็นไม้ที่ดีเด้ เผาถ่าน เป็นไม้ที่เขาเจ้านิยม ส่วนใหญ่ที่อันเผาถ่านขายส่งนอกส่ง ห้างหรือส่งหยังสิเป็นไม้ติ้ว
จะมาใกล้เด้อ ของงาม
จากหัวมันนะ
พอไหน
ขนขึ้นแล้วตัดแล้วล่ะขนขึ้นขนขึ้นแล้วก็ขนลงแต่ว่าถ่านนี่ก็ ส่วนใหญ่ก็ปีหนึ่งนี่สิเผาอยู่อัน รอบ เนาะรอบหนึ่ง คือเผาเบิดนี่ก็กุ้มปีกุ้มแล้งแล้ว
เดี๋ยวลงลูกบอลหน่อยนะครับลง
เพราะว่าจะน้อยดำนาก็บ่มีเวลาเผาหรือว่าเกี่ยวข้าวจั่งซี้น่ะ บ่ได้เผาทั้งปีพี่น้องเผาปีละเทื่อสองเทื่อ เผาแล้วก็แบ่งกันบัดนี้แบ่งกัน แต่ละครอบครัว แต่ว่าจกรอบหนึ่งเผารอบหนึ่งนี่ก็ได้หลายอยู่เจ็ดแปดสอบบางเทื่อก็สิบสอบ เนี่ย ถ้าควันมันออกหลายๆแสดงว่ามันติดแล้วก็ บ่สุมไฟใส่ได้บัดนี้
ดอกมูดูของนะแม่
พอควันมันเริ่มเบิดแล้วก็ปิดแล้วก็เอาน้ำขี้ตมราดให้มันเย็นแล้วก็จังมาจก
ตักออกแม่ลูกนะขี้ตมในบ่อนหูควันเลยนะง่ายปุดออกให้ควัน มันอั้นอะไรคันบ่อนนั่นนะ ควันมันกั้น
นี่จะลูกเครื่อง จุดต่อ
อย่าพาวอย่าพาวขอทางแหน่ อย่าโยนลงมาใส่หัวคอย มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งอัน ไอ้เอาถือทางไปย่างไปพุ่นดูให้ไป อ่า
ยังไงปะข่าวแต่ว่าเฮ้ย
ป้าเบิ่งดูทอม
ไปเบิ่งไหมทำ
กระป๋อมเจ้านะ
มาเบิ่งว่าได้อีหยังในคู่แฝดจะบอกว่าได้งูสิงบ่ฮะเขาเอาเรียบดิพี่น้องกระปอมอาแง่งูสิงงูเห่าว้าว
มันสิแล่นออกแล้วหันวัง
กระปอมไม่ไข่อุ้ยกระปอมกา
ถอกลงถอกลง
ถอกลง
ถอกมันไว้มันสิแล่นออกนั่น
เล่นก็ไล่อยู่แล้ว
ไปแล้วมันสิเข้าน้ำบ่ที่
กระป๋อมเบิดละ
อ้าวเสียวในได้บัตร
โอ้ให้ลอกข้องแล้วบ่ลอก
เจ้าได้จักโตทำ ฮะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยมันไปแล้ว
ไปหูปากมันไป
ยัง
โอ้ยมาออกไปแล้วนี่นี่ ไว้
อีมอสทับก้นมึงเนี่ย
เอาตีนเหยียบ
โอ้ย
เออ
ยังคือบ่หักขาขาบ่ให้กัน
เอา
อ้าว
กระป๋อมบ่ได้หักขามันแตกนี่แซวๆได้อายุได้เบิดแล้ว
หลัง
หักเบิด
ถอกลงเทลง
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
บ่แล้วบอกอยู่ว่าอย่าอาบทงใหญ่เด้อมันสิออกคอยยับ
เลี้ยงงัว กาแฟอยู่มาใกล้
หักขามันหักบ่เบิดคู่ขา
เอาหักขา
เด็กน้อยบ้านนอกก็จังซี่แหละพี่น้อง มักอยู่กับธรรมชาติหาอยู่หากินกับธรรมชาติโดยเฉพาะคู่แฝดนี่
เอามันไปอาบน้ำเนี่ย
สุดยอดเรื่องอัน ไปหายิงนกยิงหนูหรือว่าล่าสัตว์ป่า
อันนี้เขาเอิ้นว่าไดโนเสาร์อะไรกูคือไปเอามา
เป็นเรื่องปกติบ้านเฮาเลยพี่น้อง หากินตามธรรมชาติตามฤดู บ่ว่ากันเนาะของอยู่ของกิน
โต
เลือกไปละ
บ่มีตัวหักขาบ่เนี่ยมาเบิ่งแม่คือไดโนเสาร์เนี่ย เนาะมันกลายพันธุ์ลงมาเป็นกระป๋อม
ปาดโถได้หลายแท้อันนี้บ่แม่นยามมันนี่เนาะปกติเขาไปหาในช่วงอ่าเดือนสามเดือนสี่เนาะแต่ยามนี่นะมันอ่ามันวางไข่มันเริ่มสิเบิดแล้ว
อืม
ยามฝนนี่บ่ค่อยมีแต่ว่ามันก็ยังมีแสดงว่าหลายอีหลีเด้จังนะ
มันหกกว่างทางนั้นนะ
แม่ไข่ก็มีหลายคนจะบอกว่ามันเป็นรสชาติยังไงกินเข้าไปได้ไง
มาตัวง่าย
บ่รู้พี่น้องหลายคนบอกว่าแซ่บถ้าคนที่เคยกินบ้านนอกเฮานี่
อืม
ถือว่าสุดยอดเลยเด้ อันปิ้งแล้วก็มาก้อยเนาะซับๆก้อยใส่มะม่วงแล้วแซ่บเพิ่นว่าแต่บ่มีเป็นผู้หนึ่งที่บ่กินพี่น้อง
อืม
บ่กินกระป๋อมบ่กินอันหนูบ่กินอันอันนี้
เขากินอยู่หนู
แต่อย่างน้อยก็กินอยู่แต่ว่าคุณยายนี่มักเด้คุณแม่มักกินกระป๋อมนี่เพิ่นเอาไปหมก
มักโมกอีแมนอืม
เนาะซับๆเฮาไปเผากันเด้อพี่น้องหลายคนก็สิกินบ่เป็นสิขออนุญาต
โมกใส่ผักหลาย
<laughs> บอกไปเผาแล้วเอาเกล็ดมันออกเนาะมันก็สินิ่ม เฮาอันอันนี้ ใส่ขี้มันออก ถ้าไปหมกก็ซับๆๆแล้วไปหมกหมกใส่ใบขี้ม่อนอ่อน เนาะถ้าว่าเอาไปก้อยเฮาก็ไปย่างก่อนย่างให้มันสุกจังเอาไป
ๆใส่หวานตะมู
อันนี้ก็ผัก
ก้อย กระป๋อมซ้ำนี่ก็หลายถ้วยเด้บัดไปเฮ็ดกินนะ
เอาไว้เห็ดมงเนี่ยมาคอยซิมงให้กินเด้อมื้อแลง
เออ
เออว่าซั่น
ไอ้วันมกกระป๋อมบ่แซ่บ
คุณหมอกับสมก
อันนี้คือใส่หวานใบตะหมกเนาะแซ่บ ใบส้ม
ถามเจ้าได้ของเขาจักโตนี่เหรอ
ใบขี้ม่อน
บ่
ข้องข้องกับปอมกับข้องหมกบ่ได้ กระป๋องไม่รอดเฮ้ย
หอมหอมเครื่องเคียงอันนี้คือเครื่องเคียงของกระป๋อม
มันรอดใบเอียง
อันนี้เครื่องอันหมกเนาะ
ใบเขือง
หมกใส่อันหวานตะหมุบ
ใบซองฟ้า
แล้ว
ว่าแล้วก็ใบเครื่อง
แล้วก็ใบเขือง
เขากินหัวเอียงหัวเครื่องบ่
เนี่ยตอนเที่ยงพากันกินข้าวกันหยังเหรอ
แกงหน่อไม้ แกงน้ำใหม่ไปเลย
โอ้แกงหน่อไม้
วางเที่ยงของเราบริกินข้าว
นี่แหละรอบแรกก็สิเป็นอาหารเขาเนี่ยแหละพี่น้อง พากันกินนี่แหละ
กับลาบเท่าอ่ะบ่
สิสิหมกหรือว่าสิก้อยนี่เหรอ
มก
สิหมกว่าซั่น
ยามนี่แซ่บกระปอมนี่แซ่บกว่ายามหน้าแล้ง
มกแบบใส่น้ำบ่ <laughs> พอถูกวะ
เอายามนี่มันไข่เลยเนาะ
เออสีแกงใส่น้ำจากสามผักนี่ซิมอน กระป๋อมนะบ่
ของโปรดซิมอนพรใจพี่น้องจ๋า หลังๆนี่ก็บ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเพราะว่า
เฮ้ย
ไปหายิงอัน
จน
นกยิงหนู
บ่วงข้องกะเฮีย
ปาดบ่คุ้มเด้ มักทุนก็
ขา
ข้องกำลังไอ้นี่
ขาด
ท้องเท่ากันจนขาด
ทงกะขาด
ต้องว่าต้องอาศัยจะปล่อยนะ
เอา ครับผมรู้พัดใช้ได้จักโต
จักโต
มันออกไปนอกเขา
เบิ้ง
ได้ซ้ำชุดมาอยู่บ่
บอก
หื
ยืมนะแต่ก็
ว่าเรามันออก
ชุดละสามสิบ
ที่แม่นั่นชุดที่ของบุพากันเลาะ
เว้าพื้นไปหายิงอันนกยิงหนูเลยอยากไป ก็เลยไปนำเด็กๆบ่ได้อยู่บ้านมื้อนี้ ไปจนว่าค่ำ เต่าก็ลงอ่า นี่พี่น้อง
กระโปรงขานะ
ถ้าเฮาอัดแล้วแล้วก็หลายมื้อบ่ได้กลัวสิเย็น เย็นแล้วก็จกแล้วก็ลงต่อ
ควันควันมันออก เอาแล้วปีเห็นมันดังไฟบนมือ
อันนี้คืออันวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องจ๋า
ไปดังไฟแห้งเสียเดียวมันเบิดไหน หมดติด
ระวังได้ครบมือครับได้
ไม้ก็เอาอยู่หน้าเจ้าของดอกบ่ได้เอาหน้าผู้อื่นเพราะว่าการเอาไม้หรือว่าอิหยังนี่สิเป็นหน้าไผหน้ามันเนาะ
ดังดูเข่าไทยนะ
ไม้ก็ไม้ที่เขาเจ้าตัดอันมาเลื่อยเอาแป้น ไปปูเถียงนั่นล่ะ ง่ามันก็เอามาลงพื้นลงเตา
มันนั่นควันมัน
ไม้บก
โอ้ยทำอย่างนี้
ไม้บกต้นหนึ่งได้เนี่ย
ไม่ให้แข่งคบกัน
เจมาวัวทำต้นเดียวนะ ยัง
ตัดก็ฮอดบ่
ไม้บกนะง่ามันหลายอยู่แล้ว
ตัดบ่ได้ มันตัดบ่ได้
เอาเลื่อยยังเลื่อยมือนะตัด
เลื่อยมือ
เลื่อยสติงก็ยอม
เลื่อยมือ เลื่อยสติงกันยอม
แข็ง
บ่ได้พอชิบโดดไปมันจะเลื่อยมือตัด
สติงก็จนยอม
กลัวสิมาเป็นถ่านได้ก็สมมันราคาแพงอยู่แต่ว่าอยู่กรุงเทพเขาขายถุงละยี่สิบบาทละถุงหูเนาะ อันดังเทื่อเดียวก็บ่พอซ้ำแต่บ้านบ่าวหมีนะกระสอบละเก้าสิบบาทกระสอบละร้อยพี่น้องกระสอบใหญ่ๆอ่ะ
ลงไปจอมมันปูน
บ่นะนะนะ
ลงไปจอมมันกูลง
ไปไปไปมกกระปอมแม่บัดนี้เหรอ
เอาอย่ามองเลย
คุณยายก็ว่าสิมาวันเสาร์พี่น้องมื้อนี้ก็วันอ่า วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ ครบรอบเก้ามื้อเพิ่นเพิ่นสิมาวันเสาร์ เพิ่นให้ไปรับเอา
อ้าวขี้ตกขี้ตังขี้ได้อันนี้
หมดแล้ว
โอ้ยังอีกสามต้นใช่ไหมล่ะตัดง่าย ถ้าแม่นตัดง่ายคือไปตัดในที่มือนั้นแล้วสองต้นนะ คือจะไปสองมือกับเพิ่น
มันคือติดยากแต่เก่าคืออันซุ้มมือเดียวก็ติด
ดังในมือครึ่ง แม่นบ่ดังแต่เป็นว่า
บ่แม่นมันอัดโฮนบ่
ดังไฟแห้งแล้วมันใหม่เบิดมันบ่ทัน
เออให้ความมันออกลายหูนี่ยังเป็นนะ
ตายขึ้นน่ะ ในปากไฟมันน่ะ
แตะเก้าน่ะบ่ได้ยากซุ้มมาละสายๆมาแล้วก็ติดโลด
มันติดก็เองที่โต้ของควันมันได้เองมัดไหมนะสังกะสีกะให้มันเข้าแล้วมันไหลเจาะลง
ควันตุ่มเอาควัน
ไปสีเพี้ย
เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ
น้ำเต่า
ตู้เฮ็ดเอาไม้ไผ่เอาอย่างนั้นบ่ทำมาขับไปอยู่เออเขาเคย
ยาดีทุกโรคนะให้เป็นยังกินโรค
อันนี้นะเขาอัน
เขาเคยเห็นเขาเฮ็ดอยู่
เขาขายเดี๋ยววัน
เขาเห็นเขาเสนอ
ขายหันแล้วควรเต่า
เขาขายควันเต่านี่เอาอัน เขาเฮ็ดเป็นท่อแล้วมันเคลื่อนหยังแหละน้ำ น้ำควันเต่าอันน่ะ
แต่น้ำมันย่อยลงมาเลย
มันย่อยลงมาแล้วใส่ขวดเขาเอาไปสีดเพี้ยสีดหยังมันสิขมสิหืนนั่นเด้
มันใส่ทางตู้เขา เออเขาว่านั่นน่ะ
เพี้ยมันอันนั้นได้
ทั่วไม่ค่อยดีไม่ยัง
เอามาเฮ็ดไหมแม่
อืม
ให้มันติดจะก่อนจะเฮ็ดกับมันให้ควร
ช่วงที่มันควันออกหลายๆน่ะแม่แบบมันติดนั่น
แล้วมันสิเป็นอะไร
มันก็สิเป็น
แล้วมันก็มีน้ำ
มันเป็นอายน้ำได้ที่เขาเผาอัน
น้ำมันก็เอาไปฉีดผัก
เขาเผาไหม้ไหม้ดิบจังซี่นะมัน
แล้วมันก็จะไม่เป็นเพลี้ย
มันไหม้แล้วมันก็สิเป็นอายน้ำออกมาได้ควันน่ะ
พวกกาฝากก็จะไม่ได้มาเกาะแกะ
เดี๋ยวจะลงเปี้ยจะกินลงไปจะก็จะสูง
ทำในลายที่แบบเสื้อผ้านะครับ
เรียบร้อยเลยพี่น้องจ๋าขนพื้นลงหมดแล้ว
ลืมเก็บ
อันนี้จะเป็นไม้
เด็กที่บ่อน
ไม้ติ้วเด้ไม้ติ้วนี่ท่านดีดี
มองเด้อ
ท่านกล้าเพราะมันเป็นไม้เนื้อแข็ง
เครื่องหมอคือมันน่ะหลายสด
เนาะ เออเดี๋ยวเฮ็ดให้ใส่น้ำจะสามหาบนะคะ
อะไร มันชอบแปดโต
ไปไปไปแบ่งกันอยู่เฮือนพูน
ใส่น้ำจะสามหาบนี่คุณจะไปกินในเฮือนมันบ่
เออแบ่งใส่โอ้ยแบ่งกันแหละแบ่งใส่ของแล้วพี่น้อง
ไปแบ่ง นับเบิ่ง
นับ
ได้จักโตแล้ว นับแปดเก้าแล้ว
โต
ที่เก้าอ่ะ เก้า
รถเขาสิออกแล้ว
เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดได้เก้าแปดโต
ป้าป้าเมื่อเมื่อเมื่อแบ่งกันอยู่เทียงพี่น้องจ้ามานี่บ่มีกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าเมื่อแล้วพี่น้อง
ไป
สบายดี
ไปเมือง
ไปมือ
ไปดี
ไปไปไป
แดดโพดโพพี่น้องจ๋าอ้อยก็สิตายเบิดแล้วบ่ได้รดน้ำรดหยัง
ไปไป